ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ค่ะ เอ้ยวันนี้เนื้อหาดีมากๆนะคะเนี่ย คือพูดถึงเรื่องการทำงานเยอะ ตอนแรกอัพไลคิดว่าอัพไลจะคุยเรื่องการทำงาน แต่พออัพไลมาเห็น downline upline พูดแล้ว โอ้โห เหมือนเป๊ะเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าพวกเรานี่โอเคแล้วนะคะ แล้วก็เลยมองว่าตั้งแต่เริ่มรายการเนี่ย คือดีมาตลอดเลยอะ เนื้อหาแน่นมาตลอดเลยวันนี้นะคะ ตั้งแต่เรื่องสินค้าอะไรมาแล้วเนี่ย ก็เลยมองว่า พวกเราเองเนี่ยไม่ได้ขาดความรู้เรื่องสินค้าเลย พวกเราเก่งทั้งความรู้สินค้า เก่งทั้งวิธีการ เก่งทั้งวิธีคิด พวกเรามีงานให้เข้า เรามีระบบที่ชัดเจน เรามีวันเวลาล็อกทั้งปีคุณคิดดูสิคะ เรามีทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะแล้วเราไม่ได้มีแค่ในองค์กรของเรา เราก็ยังมีระบบของบริษัท amway ด้วย ซึ่งบริษัท amway เขาก็จะมีแบบ roadmap ในการที่มี meeting มีสัมมนา มีทุกระดับชั้นเลยเพื่อช่วยทีมนะ ช่วยนักธุรกิจ amway ค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นน่ะมาตลอด คือชัดเจนมากเลยอ่ะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นมันเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าเราจะตั้งใจจริงแล้วเราจะไม่สำเร็จอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะนะคะ มันไม่เหมือนยุคในอดีตอ่ะ ถ้าคุณตั้งใจจริงบางทีมันก็ไม่รอดนะ เพราะว่ามันลำบาก แต่ยุคปัจจุบันเนี่ย คุณน่ะตั้งใจไม่ต้อง 100% หรอก แต่อย่าน้อยเกินไป ยังไงก็สำเร็จ เพราะว่ามีทีมนะคะ มีทีมที่เขาจะแบบฉุดดึงคุณไปอ่ะ คุณก็ไปตามทีมนะคะ งั้นวันเนี้ยอัพไลคิดว่าถ้าจะพูดให้มันเหมาะกับในวันเนี้ยนะ อัพไลคิดว่ามันจะต้องเป็นเรื่องของความมั่นใจตัวเองค่ะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็มีผู้นำท่านหนึ่งนะคะ จริงๆก็มีหลายคนแหละ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งมีหนึ่งท่าน ก็มาบอกว่า บางทีนะ บางทีผู้นำท่านเนี้ย บางทีบางครั้งเขาก็แอบคิดแวบๆเข้ามาว่าเวลาเขาเห็นบางคนน่ะ ที่แบบเป็นเข็มเงินเข็มทองใหม่ เขาก็เลยมองว่าอาจจะมี upline ที่สูงขึ้นไปอ่ะ เช่นจะมีเพชรของเขานะ มาติดตามเก่ง โชคดีมีเพชรมาติดตามทำให้คนใหม่เข็มเงินเข็มทองคนเนี้ยเลยโชคดีมีเพชรมาตาม อย่างเงี้ย บางทีเขาก็แวบแวบคิดว่าถ้าเขาเป็นคนที่ถูกตามอย่างนั้นมั่งน่าจะดีนะ อย่างเงี้ย บางทีบางครั้งเขาก็คิดว่าเขาเป็นผู้นำแล้ว แต่บางทีเขาก็คิดว่าถ้าเกิดแม้เป็นผู้นำเนี่ย แต่เขาไม่ค่อยก้าวหน้าเนี่ย upline ติ๊กก็เลยบอกว่าจริงๆอ่ะ ขอเคลียร์เรื่องนี้นิดนึง เขาบอกว่าตัวเขาก็สับสนอยู่เหมือนกัน ว่าตกลงอ่ะเขาอ่ะต้องเป็นอะไรกันแน่เนี่ยนะทำไมเขาไม่ค่อยก้าวหน้า จริงๆอ่ะเขาก็เคยเป็นถึงเพชรที่นั่งมาก่อนด้วยซ้ำ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะบอกว่าคุณคิดดูนะถ้าคนสำเร็จเข็มเงินเข็มทองที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นผลงานของ upline เพชร แล้วทำไม downline ทุกๆคนของ upline เพชรคนนั้นจึงไม่ก้าวหน้าล่ะ ทำไมต้องมีแค่1หรือ2คนเท่านั้นล่ะ จริงไหมคะนะอันนี้จะเป็นคำตอบว่า ไม่ว่าเพชรหรือไม่ว่าใครก็ตามก็คือ upline ที่คนคาดหวังให้ไปช่วยอ่ะ ถ้าเป็นผลงานจริงเขาต้องสร้างได้หลายคนสิคะ แต่ทำไมมันจึงเกิดแค่คนสองคนแสดงว่า คนสองคนนั้นน่ะเป็นเจ้าของความสำเร็จจริงๆค่ะก็คือคนสำเร็จนั่นแหละเป็นคนที่ตัดสินใจสำเร็จ แล้วก็พัฒนาตัวเองจริง แต่เวลาคนมองเข้าไปอ่ะ กลับไปยกเครดิตให้กับ upline ว่าโอ้ upline คงมาตามเก่ง ถ้ามาตามเขามั่งเขาน่าจะโตมั่งนะนั่นอ่ะก็ไม่ใช่เพราะถ้าเกิดการคิดแบบนี้มันจะทำให้ตัวเองอ่ะคิดว่าตัวเองขาดคนมาตาม แต่ มองไม่ชัดมองไม่เคลียร์จริงๆจะต้องมองว่า คุณอ่ะ ก็ต้องมาเคลียร์เรื่องการเชื่อมั่นก่อน เราอ่ะบางครั้งเราจะได้ยินว่าต้องเชื่อมั่น upline ทำ amway ต้องเชื่อ upline บางครั้งเราก็จะได้ยินว่าทำ amway ต้องเชื่อตัวเอง บางคนงงตอนไหนเชื่อตัวเองตอนไหนเชื่อ upline นะบางคนก็ใช้ผิดเวลาเช่นเวลา upline บอกว่าไปเข้างานไปเรียนไปกระชับมิตรไปกระชับใจ เขาก็จะเชื่อมั่นตัวเองอะว่าupline ขอก่อนนะ ตอนนี้ไม่สะดวกติดอะไรอะไรของเขาเนี่ยนี่เขาเรียกเชื่อมั่นตัวเองและไม่เชื่อ upline แล้ว คือตอนควรจะเชื่อ upline เรื่องไปเรียนก็ดันไม่เชื่อ ก็ไปเชื่อตัวเองมากกว่า คิดว่า upline อ่ะไม่รู้เท่าตัวเองว่าตัวเองกำลังมีปัญหาอะไรอยู่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นตัวเองก็เลยเชื่อตัวเองซึ่งอย่างเงี้ยผิด ไม่ต้องเชื่อตัวเองให้เชื่อ upline ให้เชื่อ upline ที่สำเร็จเวลาเขาชวนไปเรียนน่ะให้เชื่อ upline เพราะว่าถ้าเกิดคุณน่ะกำลังจะหลงทางกำลังจะแบบว่าแบตหมดพลังตกแล้วคุณไปเชื่อตัวเองด้วย คุณก็จะยิ่งหลงทางไม่ก้าวหน้า บางคนคิดว่าก็เราอะเรียนเยอะมากแล้วแทบจะขึ้นเวทีพูดได้แล้ว เกิดวิทยากรดันไม่มาเดี๋ยวฉันกระโดดขึ้นเวทีพูดแทนได้เลยเพราะฉันไปเรียนมาเยอะสมมุตินะเขาอาจจะแอบคิดในใจก็ได้แบบนั้นในความเป็นจริงแล้วเนี่ย upline คิดว่าถ้าเกิดคุณมีความรู้แน่นจริงถ้าคุณทำเหมือนคนสำเร็จจริงคุณก็ต้องมีผลลัพธ์ที่เหมือนคนสำเร็จสิคะ คุณก็ต้องมีผลลัพธ์ที่เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่าผลลัพธ์คุณไม่เหมือนนะก็คือว่า คุณคิดว่าคุณรู้แต่คุณไม่มีใน amway ความสำเร็จมันวัดที่ PV นะ สังเกตสิ amway เขาวัดที่ PV แล้วเดี๋ยวเขาค่อยไปเช็ค ความว่าจรรยาบรรณผ่านหรือเปล่าอ่ะ แล้วเขาจึงจะประกาศไงงั้นเขาต้องเช็คอันดับหนึ่งเช็คที่ PV ก่อนเลยนะเมื่อเช็ค PV แล้วเขาก็มาดูที่องค์กรอีกว่าองค์กรของคุณอ่ะมีจำนวนที่เหมาะสมไหม เห็นไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีองค์กรที่เหมาะสมเช่น200คนเลย แต่ PV คุณอ่ะ ไม่เยอะเขาก็ไม่ได้ให้คุณสำเร็จนะ เขาไม่ได้วัดที่ปริมาณไง เขาวัดที่อย่างน้อยขั้นต่ำก็น่าจะมีสักประมาณ30คนอย่างเงี้ยใช่ไหม คือก็เน้นคุณภาพของ downline ด้วยเพราะฉะนั้นก็คือว่าวันนี้คุณก็ฟังรู้อยู่แล้วว่าการที่คนเราอ่ะจะมี PV ได้อ่ะมันไม่ได้เกิดจากว่าฉันมาอยากขายเก่งอะไรไม่ใช่คือ ต้องเป็นคนที่รักการเรียนรู้อะค่ะ นะบางคนupline อ่ะ เห็นบางคนนะที่เขาเป็นระดับสูงๆเป็นระดับเพชรคู่อะไรขึ้นไปเนี่ยหรือว่าเป็นระดับเพชรขึ้นไปเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเขาว่าขายไม่เก่งเลย นะสปอนเซอร์ก็ไม่เก่งขี้เกรงใจแต่สิ่งหนึ่งอ่ะเขาว่ารักเรียน เขาว่ารักการเรียนรู้นะพอเขารักการเรียนรู้เขาก็อยู่ทุกวันนี้ อยู่มาเป็นคนสำเร็จทุกวันนี้แต่กับคนที่ชอบขาย หรือไม่ก็ชอบสปอนเซอร์แต่ไม่ชอบเรียนอ่ะ วันนี้ก็เลิกกันไป ก็ไม่ได้อยู่ในธุรกิจ amway ค่ะเพราะว่าเขาก็จะแบบขายเพื่อให้มี PV ขายเพื่อฉันจะไปเที่ยวปีนี้นะ ฉันอยากสำเร็จพอฉันสำเร็จแล้วฉันก็ด้วยการที่ไม่ได้เรียนรู้ในธุรกิจ amway ค่ะไม่ได้เรียนต่อเนื่องอ่ะ ก็คือจะอยู่ในงานต่อเมื่อฉันก็มีหน้ามีตาฉันก็ชอบให้คนมาชื่นชมฉันฉันก็เก่งนะ PV ฉันเยอะนะชมฉันเยอะๆอะไร อย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ของแท้ค่ะ มันอยู่ได้แค่ช่วงเวลาของนั้นแหละแค่ช่วงเวลาเป็นช่วงนั้นแหละ จากนั้น คือมันก็อยู่ไม่นานนะนั้นคนที่อยู่ในธุรกิจนานๆเนี่ยอยู่มายาวๆแล้วเรียนรู้อยู่ในซูมนะวันเนี้ยถ้าไปถามเขาไปเจาะลึกเนี่ยเขาจะเล่าได้เลยว่าเขาเคยเห็นใครที่มาแล้วหายไป ถ้าคุณไปถามเขาเนี่ยนะทีวีเขาอาจจะไม่เบรกหรอกนะแต่เขาก็ happy มีความสุขกับการเรียนในธุรกิจอ่ะเขาจะบอกได้เลยว่าเขาเคยเห็นใครมาแล้วหายไปอ่ะมาแล้วแบบเร็วมากแซงเข้าไปแล้วก็หายไปไหนไม่รู้ว่าเขาตอบได้เยอะเลยแต่ตัวเขาก็ยังอยู่ในธุรกิจ amway อยู่ยังมีความสุขและก็ดูแลตัวเองได้ดีด้วยแต่คนที่มาแล้วหายไปอ่ะบางทีนะหายไปโดยที่สุขภาพก็ไม่ดีด้วย ว่าไปแล้วนะเรื่องสุขภาพตอนนี้ก็แบบมาแรงมากนะ วันนี้วันเดียวเองอะนะข่าวออนไลน์ ก็จะมีคนดังที่แบบ หัวใจเนาะเป็นหัวใจ เสียชีวิตไปอายุก็ไม่เท่าไหร่เองอะนะก็เรียกว่ายังแข็งแรงดีอะเพิ่ง70นิดๆเองอะแล้วอีกท่านหนึ่งก็เพิ่งไม่เท่าไหร่เองอะก็เสียนะแล้วก็มีข่าวอีกคนหนึ่งดาราเป็นมะเร็งเนี่ยเพิ่งเป็นอะไรเงี้ยเยอะมากเลยนะแล้วบางทีเอ้ามีสโตรกเส้นเลือดสมองแตกอีกเงี้ย เยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ยังไงก็ตาม upline มองว่าคนที่อยู่ในธุรกิจ amway อ่ะแม้ว่า ในขณะที่คุณกำลังเรียนรู้อ่ะคุณอาจจะยังไม่ไปแตะที่ 150,000 เข็มเงินอะไรเงี้ยคุณอาจยังไปไม่ถึงนะสมมุตินะแต่คุณน่ะต้องภาคภูมิใจสิว่าคุณน่ะได้ความรู้ในการดูแลตัวเองด้านสุขภาพ คุณได้ความรู้ในการดูแลครอบครัว เนี่ยคุณได้รู้จริงอ่ะคุณอ่ะแบบ เทนอ่ะคุณนำตั้งแต่คุณไปฟังบูโซแล้วอ่ะ เห็นไหม คุณรู้เลยว่าชีวิตนี้ต้องทำยังไงเนี่ย โอ้เยอะแยะมากมายเลยอ่ะupline มองว่ามันคุ้มที่สุดแล้วที่ได้เข้ามาเรียนในธุรกิจนี้และถ้าคุณอ่ะ ตั้งใจอ่ะเพราะ upline พูดถึงเรื่องการเชื่อมั่นตัวเองอ่ะ คุณจะต้องเชื่อมั่นตัวเองตอนไหนเมื่อกี้เนี่ย upline บอกว่าตอนที่เขาเชิญคุณไปเรียนตอนที่คุณขี้เกียจอ่ะเอาชัดๆเลยนะที่นะ ก็คือขี้เกียจไปเรียนนะเริ่มเพี้ยนเริ่มไม่อยากเริ่มไม่รัก amway เริ่มไม่เชื่อมั่นอ่ะ ตอนนั้นน่ะอย่าเชื่อตัวเอง ให้เชื่อ upline ที่เขาเชิญชวนให้เชื่อคนสำเร็จที่เขาชวนคุณเข้าเรียนเขาจะบอกคุณว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดแล้วให้ไป แล้วตอนไหนให้เชื่อตัวเองนะ คือตอนทำงานพื้นฐาน ตอนไปทำงานกับ downline ใหม่ prospect ผู้มุ่งหวังคนที่เขาเรียกว่าตอนที่อยู่นอก center อะค่ะที่คุณจะต้องไปเจอในสภาพจริงอ่ะก็คือภาคสนามเนี่ยตอนนั้นน่ะให้เชื่อมั่นตนเอง ว่าฉันน่ะเรียนมาเยอะแล้วฉันฟังมาเยอะแล้วฉันน่ะโคตรเก่งฉันน่ะเก่งที่สุดแล้วเก่งที่สุดในตรงนั้นแล้วนะเพราะฉะนั้นพยายามรวบรวมสิ่งที่เรียนมาแล้วก็มั่นใจว่าฉันน่ะฝึกซ้อมมาดีแล้วนะ ถ้าเกิดไปเจอใครคนนั้นน่ะโชคดีนะฉันอุตส่าห์มาเจอนะถ้าเกิดเจอแล้วไม่เชื่อก็ช่างเขาเถอะไม่เป็นไรนะคะบางทีอ่ะ เพชรหลายคนเขาไม่ได้เกิดจากการฟังคนเดียวหรอกบางทีเขาก็หลับหลับตื่นตื่นแล้วมาตามอะไรไปเรื่อยอ่ะเท่าที่คุณไปฟัง YouTube เยอะๆอ่ะแล้วคุณก็จะไม่สับสน นะ ทีนี้การเรียนเนี่ยยุคนี้มันง่ายไงคะ upline รู้สึกเลยว่ายิ่งในองค์กรของเราอ่ะแต่ก่อนเนี่ยเราก็รู้กันอยู่นะทุกสัปดาห์เลยอ่ะเราก็ต้องเอาตัวเองไปให้ถึงจะอยู่ที่ไหนฉันก็ต้องไปให้ถึงนะด้วยการที่ฉันถูกฝึกสอนมาว่าno meeting no Amway นะ Center อยู่ไหนฉันไปแน่นอนเนี่ยโห ก็เรียกว่าทุ่มทุนสร้างจริงเลยแต่วันเนี้ย มันก็ว่าไปแล้วมันก็โชคดีเหมือนกันนะ ที่มีระบบออนไลน์เข้ามา มันก็ทำให้ตัวคุณเองก็ได้เรียนรู้ได้ฟังไปด้วยมันก็ save เงินไปด้วย save เวลาไปด้วย save พลังงานโอ้ย save หลายอย่างเลยเมื่อ save ขนาดนี้แล้วอะถ้าจะไม่มีเลยอีกมันก็คง อาจจะเป็นจุดบอด ถ้าสิ่งที่ดีมันมาทำให้สิ่งที่เป็นข้อเด่นในธุรกิจ amway มันก็ต้องเจอกันอะถ้าเกิดไม่มีเลยจริงๆอะมันก็อาจจะเป็นจุดบอดทำให้ไม่โตหรือว่าขาดประสิทธิภาพในการที่จะไปประสบความสำเร็จ เช่นคล้ายๆลูกของเราเรียนออนไลน์อ่ะเราไม่ต้องไปโรงเรียนเลยออนไลน์มาทั้งปีอ่ะรับรองเด็กคนนี้ไม่เก่งแล้วสบายจนไม่เก่งแล้วใช่ไหมเพราะนั้น upline ติ๊กอ่ะในฐานะที่ upline เป็นผู้นำในองค์กรนี้ upline ก็เป็นห่วงนะก็เลยคิดว่าจะให้มาเหมือน center ก็เป็นห่วงเราอีกว่ามันจะเยอะไปอ่ะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องชดเชยให้ยังโตได้อีกเพราะฉะนั้น upline ก็เลยคิดว่างั้นกระชับมิตรอ่ะที่มีเดือนละครั้งเนี่ย ไม่ได้เยอะเลยเนื่องจากว่ามันคือแทน center ที่ต้องมีสัปดาห์ละหนน่ะ นะสัปดาห์ละหน4สัปดาห์ก็4ครั้งในเมื่อเรายุบตรงนั้นไปเป็นซูมมันก็จะต้องมีงานกระชับมิตรที่เรามาเจอกัน เนี่ยในช่วงแค่ไม่ได้เยอะเลยครึ่งวันเสาร์ครึ่งวัน วันเสาร์ก็ ค่อนวันเรียกว่าค่อนวันแล้วกันเนาะแล้ววันอาทิตย์ก็แค่ครึ่งวันแค่นี้เองนะใน1เดือนอ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ ที่จะมาเลือกหรือต่อรองตัวเองเลยว่าฉันไม่ไปได้ไหม งั้นฉันไปแค่เดือนเดียวได้ไหม มันไม่ใช่เลยอ่ะมันน้อยมากแล้วอ่ะมันน้อยไม่รู้มันน้อยเกินไปหรือเปล่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องคิดเยอะเลยถ้าคิดอยากก้าวหน้าในธุรกิจก็เชื่อมั่น upline ได้เลยเชื่อมั่นในระบบนะคะซึ่งจริงๆอ่ะถ้ามีแค่นั้นอ่ะน้อยไปไหมน้อยไป นะนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้อาจารย์เพชรแม้กระทั่ง FCA เนี่ยเราจึงต้องจัดงาน เพิ่มขึ้นในองค์กรของเพชรเพิ่มขึ้นต่างหากอีกนะซึ่งของ upline อ่ะเราก็ใช้ชื่อกระชับใจ นะคะมันก็จะรูปแบบมันก็จะต่างกันอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีตรงนี้นะเพื่อมันเติมเต็มไงคะเติมสิ่งที่มันควรจะมีเข้าไปนะมีความใกล้ชิดมีเรื่องสินค้ามีเรื่องปรับแนวคิดมีเรื่อง recognition คนประสบความสำเร็จที่ยังไม่ได้เป็นเข็มเงินหรือว่าที่ในองค์กรที่คนทำได้อะเนี่ยสิ่งนี้มันก็สำคัญนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าพวกเราเองอะ เวลาไปทำงานภาคสนามอะให้เชื่อมั่นตัวเอง นะอย่าไปแอบคิดว่าโอ้ถ้ามีเพชรหรือถ้ามีสูงกว่าเพชรมาช่วยฉันเหมือนคนอื่นน่าจะโตหลายคนน่ะที่คิดว่าถ้ามีเพชรมาช่วยแล้วน่าจะโตอ่ะส่วนใหญ่เขาไม่โตหรอกเพราะมันเหมือนกับเขาไม่รู้ตัวเองว่าเขาเก่ง พลังในตัวเขาว่ามันถูกเก็บซะจนแบนแต่แล้วหาไม่เจอแล้ว จนตัวเองลืมไปว่าตัวเองเก่ง ตัวเองลืมไปว่าจริงๆใน amway มันไม่ได้มีอะไรเกินนั้นในธุรกิจ amway มันก็คือการเล่าแผนธุรกิจนี่มันก็คือการเล่าสินค้าพูดให้คนเข้าใจพูดให้เขาใช้พูดให้เขากินพูดให้เห็นคุณค่าพูดให้คนน่ะเห็นโอกาสทางธุรกิจ นะพูดให้เขารู้ว่าเขาจะเรียนรู้เขาต้องไปเรียนที่ไหนถ้าเขาจะไปเข้าแหล่งออนไลน์ไปยังไงถ้าเขาจะซื้อบัตรเขายังไงหรือว่าในองค์กรน่ะที่เขาบอกว่ามี อะไร KCM Biz เนี่ยมันเข้าไปตรงไหนอย่างไรเอาออกมาใช้ยังไง สิ่งเหล่านี้เราต้องสอนเขา นะสอนพูดไปพูดมาเวลามันจะเยอะไปละโอเคไม่เป็นไร <laughs> งั้นก็เอาเป็นว่าประเด็นก็คืออย่างนี้ไอ้ที่พูดทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ใน YouTube นั่นแหละฟังเยอะๆไปฟังเยอะๆนะแล้วคุณจะรู้ว่าความรู้ว่าที่อัพไลติ๊กพูดไว้อะมันครบจริงๆนะคะแม้กระทั่ง EP 82 เมื่อกี้เนี่ยนะ ที่น้องเขาเลือกมาพูดตรงเนี้ยนะ upline ติ๊กก็มองว่ามันครบนะอันนั้นคือมันเยอะจังนะรู้สึกว่าโหเรียกว่าถ้าเกิดคุณฟังแล้วคุณจำได้นะคุณ ก้าวหน้าแล้วคุณฟังทุกอันนะดีหมดแล้วนะตั้งใจฟังแล้วก็พยายามไปทบทวนตัวเองเพราะมีบางคนเขาสงสัยไงเขาสงสัยว่าโอ้ ไอ้ตรงนี้ทำไมเขายังทำไม่เป็นทั้งๆที่เขาฟังมานานแล้วไงเขาฟังแค่รู้ว่าควรทำแบบนี้แต่เขาอะยังไม่เคยปฏิบัติลงมือทำเองเมื่อยังไม่เคยปฏิบัติลงมือทำเองอะรู้แค่ว่าควรทำแบบนี้แต่ไม่มั่นใจเพราะว่าไม่ได้ฝึกฝนพอไม่ได้ฝึกความเชี่ยวชาญก็ไม่เกิดพอไม่เกิดก็เลยไม่มั่นใจ นะคะแล้ววันนี้ต้องคิดเลยว่าฉันน่ะนะแค่อยากรู้ว่าทำยังไง ว่าต้องทำยังไงจากนั้นน่ะฉันจะไปฝึกแข่งกับตัวเองไม่แข่งกับคนอื่นหรอกใครจะเก่งก็เก่งไปเถอะแต่ฉันน่ะอยากทำเป็นถ้าเกิดฉันทำเป็นเองอ่ะไปไหนก็ไม่ต้องพึ่งใครไงก็ไปตามใจเลยชาวบ้านคนไหนอยากนอนนอนไปฉันไม่นอนฉันก็จะขับรถไปหาคนนู้นคนนี้หรือฉันจะออนไลน์ก็ได้คือแบบว่าชีวิตมันมีความสุขกับการที่ได้ทำเป็นเนี่ยทุกครั้งที่มีปัญหาอะไรติ๊กอะก็จะมีสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรารู้สึกไม่เครียดกับอุปสรรคที่เจอค่ะนะสมมติว่าตัวอย่างอะไรบางอย่างเนี่ย เช่นเราจะลง พูดเยอะเดี๋ยวเราก็จะรู้อีกว่าอะไรพูดถึงอะไรเนาะ เอาตัวอย่างกว้างๆเลยนะกว้างๆเช่นถ้าเราจะทำอะไรบางอย่างอ่ะแล้วมันแบบมันคีย์เข้าไปแล้วเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่เรื่อง amway นะมันเป็นเรื่องอื่นๆอ่ะแล้วถ้าเกิดมันติดขัดนู่นนี่นั่นเงี้ยถ้าเป็นบางคนจะรู้สึกว่าเอ้ยยอมแพ้ละหรืออะไรเงี้ยแต่เรามีความรู้สึกไงด้วย ไม่เป็นไร เราจะทำไปเรื่อยๆแหละจะดูซิว่ามันจะได้ไหมดีเหมือนกันเราจะได้แก้ปัญหาได้ โอเคโอเคงั้นนึกตัวอย่างได้ละตัวอย่างเช่นเนี่ยล่าสุดที่เราจะกระชับใจแล้วปลายมองว่าเราคุยถึงเรื่องการ share screen ผ่านไลน์ที่เราต้องเปิดหน้ากล้องแล้วก็ผ่านไลน์ใช่ไหมทีนี้หลายคนนะฟังเราเยอะมากเลยแต่ว่ายังไม่เคยทำหรือบางคนนะดีขึ้นมานิดนึงก็คือทำเองเป็น แต่ไม่เคยสอน downline ทำเป็น อย่างเงี้ยแล้วพอเขาไม่ได้สอน downline ทำเป็นด้วยการที่มันเป็นเทคโนโลยีเนี่ยบางทีบางครั้งมันก็จะมีอะไรนิดๆหน่อยๆที่มันก็จะเปลี่ยนไปบ้างอย่างเงี้ยใช่ไหมทีนี้เวลาของ upline เนี่ยพอ upline สอนใครอ่ะแล้ว upline ได้ประสบการณ์อะไรมา upline ก็จะจดเพิ่ม ว่าอ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหรอ คำว่าเทคโนโลยีอ่ะบางทีมันจะมีอะไรแปลกๆขึ้นมาใช่ไหมเราก็จะจดเพิ่มนะเช่นถ้าเกิดว่าเป็น iPhone อย่างนี้นะถ้าเป็นซัมซุงต้องอย่างนี้นะในการที่มันจะ ดึงมาอยู่หน้าจอหลักอะไรเงี้ยบางทีมันไม่เหมือนกันใช่ไหมแล้วก็จะจดไว้แล้วพอสอน downline พอสอนปั๊บ แล้วบางทีมันจะมีบางอย่างที่เราจดแล้วแต่มันไม่ออกมาอะไรเงี้ยมันไม่ผ่านอย่างเงี้ย เราจะมีความรู้สึกว่า เดี๋ยวต้องถามแล้วว่ามันเกิดจากยังไงอ๋อไม่ได้ไปอนุญาตให้ไลน์มัน ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโอ้ก็แค่นี้เองอ้าวโอเคเรากลับรู้สึกว่าไงรู้ป่ะทุกครั้งที่เจอปัญหาเนี่ยเราจะรู้สึกว่า happy นะ happy ว่า ถ้ามันจะต้องมีอะไรแล้วเราเจอไว้เยอะๆก็ดีนะมีอะไรให้เราเจอก็เจอไว้ไงคราวหน้าเราจะได้สอนคนได้อีกอย่างเงี้ยนะอันนี้มันแค่หนึ่งตัวอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจ amway รวมทั้งเรื่องอื่นๆเช่นกันเวลามีปัญหาอะไรอ่ะอาปลายจะไม่ค่อยรู้สึกแบบ จะเวลาจะรู้สึกอยากให้คนอื่นคิดอย่างนี้เหมือนกันอ่ะ นะอยากให้คนที่เราใกล้ชิดอ่ะคิดอย่างนี้เหมือนกันว่า เวลาเจออะไรอ่ะต้องคิดเลยว่า เราไม่กลัวเสียเวลาในการแก้ปัญหา ในเมื่อสิ่งเนี้ยถ้าเราแก้ได้เราชนะ เราชนะนะแล้วเราจะสอนคนอื่นด้วยนะแล้วมันจะมีอะไรในโลกใบนี้อ่ะ อาปลายก็จะติดนิสัยที่ว่าเวลาเจอปัญหาอะไรอ่ะเราจะติดนิสัยว่าทุกอย่างแก้ไขได้อ่ะ ทุกปัญหาแก้ไขได้อ่ะ ก็จะติดนิสัยนี้เลยนะมีความรู้สึกว่า ฉันไม่กลัวนาน ฉันอยากรู้วิธีให้มันได้แล้วกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะทำทันทีเลยนี่ก็จะเป็นนิสัยอย่างหนึ่งนะคะ ค่ะงั้นก็คิดว่าด้วยเวลามันก็ค่อนข้างเหมาะสมแล้วกับวันนี้ด้วยนะ ก็สรุปก็คือว่าให้มั่นใจตัวเองและเชื่อมั่นตัวเองนะแม้กระทั่งอย่างเนี้ยที่เราบอกว่าโปรเจกต์ใกล้ๆที่สุดใน amway แล้วเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป้าหมายหลักเลยอะ ที่พวกเราทุกคนอะสามารถที่จะไปได้ก็คือการไปร่วมฉลองความสำเร็จกับบริษัท amway 40 ปีที่เขาไปฉลองที่ต่างประเทศ3ประเทศเลยนะยุโรปนะสเปน อิตาลีแล้วก็ฝรั่งเศสคุณคิดดูสิคะ มันหรูหรามากเลยนะกับการที่เหนื่อยครั้งเดียวปกติมันต้องเหนื่อยสามปีสิปีละประเทศอ่ะ ปีละประเทศใช่ไหมแต่เนี่ยมันเหนื่อยครั้งเดียวเหนื่อยที่ทำให้ตัวเองเก่งให้ตัวเองมีเงินใช้อ่ะ นะเหนื่อยที่ทำให้ตัวเองมี passive income เพิ่มขึ้นในอนาคตอ่ะ แต่ว่าได้เที่ยว3 ปีเลยอ่ะ แล้วไม่ใช่ไปแค่ใกล้ๆนะถ้าพาคุณไปยุโรปคุณไม่ต้องลากกระเป๋าข้ามประเทศนั้นไปต่อประเทศนี้ให้มันเหนื่อยโอ้โหแบบ ใช่ไหม คุณก็นอนบนเรือสำราญหลับไปให้สบายท่องเที่ยวมาเยอะแล้วนอนกันไปถึงเวลาเรือก็เคลื่อนไปเรื่อยๆนะเรือเขาก็ลอยน้ำไปเรื่อยๆเรือสำราญนะ <laughs> ก็เคลื่อนไปเรื่อยๆพอถึงเมืองท่าเขาก็บอกอ้าวถึงแล้วนะทานอาหารให้เรียบร้อยเลยอยากทานอะไรก็ทานทุกอย่างฟรีหมดเลยนะจากนั้นจะลงจากเรือไปเที่ยวไหนก็ไปแล้วกลับขึ้นมาใหม่แล้วเดี๋ยวร่องเรือแล้วก็ลอยไปอีก เมืองท่าไหนคุณอยากไปชอบอะไร โอ้โหมันหรูที่สุดแล้ว เหตุการณ์เนี้ยถ้าคุณปล่อยทิ้งไปนะคุณรออีก10 ปี คุณคิดดูแล้วกันไม่ได้พูดเล่นนะ คุณก็ไปดูอดีตแล้วก่อนส่วนใหญ่ก็ประมาณอย่างนี้แหละใครก็จะมาฉลอง แบบอะไรบ่อยๆล่ะฉลองบ่อยๆก็ไม่เรียกว่าฉลองสิจริงไหมเพราะนั้นงวดเนี้ยนะ อย่าพลาดเด็ดขาดเลย upline นะ upline ได้ไปอยู่แล้วไง นะ upline ได้ไปอยู่แล้วอัตโนมัติอยู่แล้วไงหมายทำมาขนาดนี้ใช่ไหมคะแนนมันล้นเหลือไปหมดแล้วนะ แต่ upline อ่ะลุ้น downline อยู่ อยากให้คุณได้ไปนะแล้วยิ่งคนไหนที่ไม่อยากไปคนเดียวอยากพาครอบครัวไปด้วยอ่ะนะบริษัทเขาก็แบบเห็นอกเห็นใจ ก็เลยบอกว่าอย่างน้อยต้องเป็นมรกตนะ ถ้าได้เป็นมรกตแล้วคุณค่อยคิดว่าจะพาใครไปในครอบครัว นะก็คือจะเป็นลูกจะเป็นพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย เขาได้ก็มีสิทธินะ ใช่ไหมคะจะเป็นแบบไหนจะทัวร์อะไรเดี๋ยวเขาจะแจ้งอีกทีนึงแหละนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณนะไม่ได้ชัดเจนไม่ได้จริงจังอ่ะไม่ต้องคิดพาใครไปหรอกตัวเองก็อดไปเสียดายจะตายจริงไหมคะแทนที่จะไปด้วยกันนะไปด้วยกันก็มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย นะไปได้ไปได้โอเคนะคะสวัสดีทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ